พี่น้องชาวราศีกันย์ครับในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับท่านจะ ผ่านพ้นปัญหาผ่านอุปสรรคผ่านสถานการณ์วิกฤตนะครับและก็ก้าวไปสู่ความ มั่งคั่งความร่ำรวยทรัพย์สินชื่อเสียงเกียรติยศและก็มีความสุขเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับ ส่วนรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกันย์ครับคลิปนี้ เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หมอฮักก็จะมาบอกเล่า เรื่องราวของดวงที่น่าสนใจว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตเป็นอย่างไรนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ คนราศีกันย์นะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับหรือว่า ท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกันย์ก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกัน ส่วนท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะครับจากที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงคนราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่ควรระวังมาดูกันครับ เริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของงาน การงานการดำเนินชีวิตคนราศีกันย์นะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือหกดาบ หกดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับ คือชาวราศีกันย์อาจจะเจออุปสรรคในเรื่องของงาน ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเจอปัญหาเจอความไม่แน่นอนเจอความยุ่งยากต่างๆมาก่อนหน้านี้นะครับท่านคงเต็มที่กับชีวิตนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะยกระดับเพื่อที่จะแก้ไขเพื่อที่จะได้เกิดสิ่งใหม่ๆนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ดี พฤศจิกายนนะครับก็จะได้รับโอกาสในการที่จะคลี่คลายปัญหาแล้วก็ พุ่งไปสู่เป้าหมายใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับงานก็จะมีโอกาส มีงานได้งานสร้างงานสร้างอาชีพมีการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี้รวมทั้งเรื่องของการดำเนินชีวิตอื่นๆก็จะผ่านอุปสรรคได้ บางคนอาจจะรอมานานบางคนอาจจะเจอปัญหามานานแต่ว่าท่านก็มีโอกาสนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับนี่การเริ่มต้นที่ดี เริ่มมีโอกาสนะครับมีงานเข้าได้งานสร้างงานสร้างอาชีพได้การรอคอยต่างๆจะสมหวังไม่ว่างานประจำหรืองานส่วนตัวครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตเป็นเก้าดาบนะครับในสถานการณ์ รวมๆท่านอาจจะเจออุปสรรคอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับคือเหตุการณ์สถานการณ์ที่มาจากภายนอก จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของท่าน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เจอปัญหาทำให้เกิดสภาวะความเครียดความกดดันได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ต้องแยกแยะหนักหน่อยก็ทนเอาเพื่อที่จะรอการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่จุดของความสำเร็จในอนาคตครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สองนั่นคือเรื่องของการเงิน เส้นทางการเงินคนราศีกันย์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ High Priestess นะครับเป็นดวงของสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับ ในการสร้างอาชีพสร้างงานและก็สร้างเงินนะครับท่านจะโดดเด่น เวลาสื่อสารกับผู้คนเวลาการติดต่อการเจรจาการทำงานพบกับคนจำนวนมากๆเด่นมากนะครับในการที่จะได้งานและก็ได้เงินด้วยนะครับจะมีคนยอมรับมีคนเชื่อถือมีคนประทับใจก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่น่าจับตามองมากในช่วงนี้นะครับนั่นคือบุคลิกที่แสดงออกมาในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นที่ สนใจของคนจำนวนมากนะครับแต่อาจจะมีเรื่องของความเครียดเวลาอยู่คนเดียวนั่นเป็นความรู้สึกอารมณ์จิตใจนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Justice Justice ก็เป็นเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงปัญหา อะไรที่มันไม่ดี ในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นสัญญาการเงินไม่ดีไม่ชัดเจนไม่ถูกต้อง ถูกเอาเปรียบนะครับพี่น้องชาวราศีกันย์มีโอกาส ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ถูกต้องให้ชัดเจนนะครับอาจจะสัญญาการค้าขายการนำทำนิติกรรมใหม่ๆรวมทั้งเรื่องของกฎหมายนะครับก็จะเป็นผลที่ดีต่อคนราศีกันย์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชินีถ้วยนะครับอันนี้ก็เรื่องของอารมณ์ นะครับแต่ว่าจุดเด่นอยู่ที่ความสมบูรณ์ทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์อาจจะหวั่นไหวบ้างโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับคือมีเงินมีทรัพย์สินมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจนแต่ว่าอารมณ์อาจจะหวั่นไหวและรอคอยครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามนั่นคือเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักจะ เป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น The Sun นะครับ The Sun คือความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ความสมบูรณ์ในชีวิตนะครับ แม้ว่า ครอบครัวนะครับอาจจะมีเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการงานต่างๆเข้ามาแต่ว่าเป็นความพร้อมความสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับจะมีชื่อเสียงมีคนยอมรับ และก็มีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับการติดต่อกับคนต่างชาติในช่วงพฤศจิกายนนี้นะครับในรูปแบบของความรักมีโอกาสเติมเต็มความสมบูรณ์เข้ามา ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเรื่องความรักนะครับเป็นหนึ่งเหรียญ การเงินกับความรักก็ ดีนะครับดีทั้งสองส่วน การเงินดีขึ้นใครที่รอเงินก็มีโอกาสนะครับเชื่อมโยงมาถึงความรัก เชื่อมโยงมาถึงความสมบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับ สิบถ้วยคือ ความสำเร็จ ที่ดี ในเรื่องของความรักงานเลี้ยงกิจกรรม งานแต่งด้วยงานฉลองด้วยนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงพฤศจิกายนนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของทิศทางชีวิตนะครับมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นอัศวิน ถ้วยนะครับ อาจจะมีการรอคอยบ้างนะครับโดยเฉพาะประเด็นของการรอคอยความรักใจเย็นๆนะครับ ศึกษาเรียนรู้เข้าใจบทบาทของการรอคอยก็จะชัดเจนนะครับและมีผลที่ดีรออยู่ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือ ความบันเทิงเริงใจความสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงการเดินทางพักผ่อนท่องเที่ยวหรือไม่ก็กิจกรรมต่างๆมากเป็นพิเศษด้วยงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เข้ามานะครับอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกความพอใจนะครับความร่าเริงนะครับมีโอกาสนะครับคือทำอะไรตามใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับปลดปล่อยอิสระทั้งหลายทั้งปวงก็จะเกิดขึ้นนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาก็เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับสำหรับพี่น้องชาวราศีกันย์นะครับเป็น Empress เป็นดวงจักรพรรดินีนะครับในช่วงพฤศจิกายนนี้นะครับนั่นคือดวงที่สุภาพสตรีชาวราศีกันย์จะพบกับความสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่งความลงตัวนะครับเป็นการเงินที่ดีโดดเด่นมาก ความรักก็สมบูรณ์มั่นคงนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เดือนนี้สำหรับคนราศีกันย์นะครับจะเด่นในเรื่องงานด้วยเงินด้วยความรักด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามนะครับว่ามีอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึงเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับมาดูกัน เป็น เก้าเหรียญนะครับก็สุภาพสตรีชาวราศีกันย์กับการงานการเงินความมั่นใจภาคภูมิใจในตัวเองนะครับก็เติมเต็มเข้ามานะครับเป็นเดือนของความโดดเด่น พิเศษมากสำหรับสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับการงานก็จะมีแนวโน้มที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายปัญหาการรอคอยจะสมหวังมีโอกาสเริ่มต้นพบกับสิ่งที่ดีเริ่มต้นมีอาชีพได้งานใหม่ประสบความสำเร็จนะครับคือผ่านอุปสรรคได้แม้ว่าภาพรวมๆแล้วนะครับท่านอาจจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามากระทบเข้ามาทำให้เกิด ปัญหาเกิดความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตแต่อย่างไรก็ตามนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆเพื่อเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมการเงินเชื่อมโยงไปถึงการสื่อสารการติดต่อกับผู้คนการเจรจาธุรกิจงานประชาสัมพันธ์การแสดงศิลปะ และก็การแก้ไขปัญหาต่างๆที่ไม่ถูกต้องอาจจะเป็นสัญญาการค้าขายสัญญาโน่นนี่นั่นต่างๆที่ไม่ดีไม่ชัดเจนก็จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็จะเกิดภาพใหม่ความชัดเจนโอกาสที่ดีตามมาด้วยนะครับเส้นทางความรักจะเกิดความสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่งการติดต่อการรอคอยคนรักที่เป็นคนต่างชาติจะมีความสำเร็จนะครับและมีงานเลี้ยงงานฉลองงานแต่งงานมงคลที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันจำนวนมากๆมีความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาทรัพย์สินรายได้เกิดความมั่นคงนะครับเส้นทางของอุปสรรค ก็จะลดน้อยลงไปนะครับการรอคอยก็อาจจะมีบ้างแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามามีแนวโน้มต้องเดินทางมีการพักผ่อนหรือไม่ก็เริ่มต้นงานใหม่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีและจุดเด่นที่สุดคือ การเงินจะดีจะมั่นคงมากๆสุภาพสตรีชาวราศีกันย์นะครับมีโอกาสดีทั้งเรื่องงานได้รับความสำเร็จที่สูงส่งมากนะครับและมีเงินมีรายได้คิดเงินได้เงินมีเงินเข้าจำนวนมากๆและเกิดความมั่นคงที่ดีมากความรักก็ลงตัวเกิดเป็นช่วงเวลาที่ดีภาคภูมิใจสำเร็จและก็สร้างสิ่งดีๆเข้ามามากมายทีเดียวนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงคนราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่สนใจก็เข้ามาดูและก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีกันย์ประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ